ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับตอนนี้เนี่ยเติมได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะเนื่องจากมีนักเตะ epic ที่โหดๆมาฮะมีอีกหนึ่งคนครับกองหน้าที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสบอกได้เลยว่าเป็นตัวหลักของผมใน ไอ ดี ก่อนๆเนาะอันนี้ก็มาเปิดให้ดูนะฮะว่ามี trick ยังไงครับสำหรับเปิดเฟอร์นันโด ตอเรสนะฮะ
Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ